สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ Khon Surinททีวีนะครับมื้อนี้ก็ได้มาสรุปตัวเลขโค้งสุดท้ายนะครับให้กับคุณผู้ชมหรือว่าก็ให้กับ
ว่างแถวนั้นล่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้มาชมกันนะครับทางช่อง YouTube เนาะ
สาธุสาธุนะครับพี่น้องทางบรบือนะครับ
คนสุรินทร์ทีวีนะครับผมเดี๋ยวผมสรุปตัวเลขให้เด้อเอาไว้ท้ายๆคลิปนี้นะครับเบิ่งคลิปนี้ให้จบเนาะจะได้มาเบิ่งว่า
โชคกันเนาะที่ศาลตะเซศาลมณีศาลประจำหลักกิโลนะครับ แล้วสิได้ตัวใดก็มาลุ้นกัน
แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์เฮ็ดจังใดนะครับ
นะครับว่าสิได้ตัวใด
ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
ได้มาเลย
ครับตั้งใจมาอย่างเดียวครับ
ตั้งใจมาละจ้า
ตั้งใจมาอย่างเดียวเลย
ตั้งใจมาขอโชคขอลาภนี่แหละครับ
จ้า
อ๋อ
มาแตาเช้า
เห็นแต่เจ๊ใหญ่บางบัวทองเนาะเพิ่นอยู่บรบือนี่
อ๋อ
แฟนเพิ่นบ่ แฟนเพิ่นอยู่บรบือ
อยู่บ่เบอร์อยู่อยู่ช่วงไหนบ่ครับ
บ่รู้คือกัน
อืมอืมอืม
ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟัง
บ้าน เราอยู่บ้านไหนบ่ วัดดงเจริญ
ตั้งใจมาเลยบ่คือว่ามาแวะ
ตั้งใจมานี่แหละครับตั้งใจมาโดยตรง
แล่นมาโดยตรงเลย
ครับ
อ๋อ
ตั้งใจมาโดยตรง มาขอโชคลาภจากปู่
มาขอปู่
ครับ
หกสามบ่ครับ
หกสาม
อ๋อ พี่น้องบรบือ ถึงหกสาม
เอาอีพาอยู่บนระบือมันอยู่ด้วยน่ะ
ครับ
ว่าไก่ตัวนี้
ไกลอยู่ครับ ตั้งใจมาขอครับ
ในบนระบือมีอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านของน้า
มาหากิโลหกกิโลจ้า
เนี่ยผมจะบ้านอย่างนั้นบ่
บ้านไหน
คือไป
ไม่ลืมแล้วไหมน้อง
สามกิโล
บ้าน
บ้านจีน
บ้านน้องกิ๊ก
ของจริงไหม
เออแก
โอ้น้องจีกับตำบลเดียวกันด้วย
เออผมผมไปหากินกันเหรอผมเกษตรละเอียดด้วยกันเหรอ
เกษตรอยู่ละเอียด
นะครับ
อยู่เพื่ออยู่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 บ้านไหนเกษตร
เรื่องเกษตรของกู้กสิง
มาหมู่บ้านกูกสิง
เอ้ยผมจักว่า
ไม่ หูใจอยู่ครับ
อ่า
ได้ไปหาขอเลขอยู่ทั้งคน
นั่น
เดินสายขอเลขก่อนบ่
เดินสายขอเลขอย่างเดียวครับ เพราะว่ามันมีรายได้มีรายได้จากเลขแค่นั้นเอง
อืมถึกเรื่อยบ่ล่ะอืม
ถือเรื่อยๆครับงวดนี้ก็ถืออีกอยู่นี่มาฮอดนั่น
มาฮอดแล้วสิถึกอีกอยู่
ครับ
เออ
ที่ผมคือเราผู้การมาตอนตอนผู้การผม ผมนี่ผู้เที่ยว ผมเลยเสียทางสิ
โอ้ครับ จะลืมเด้อยี่สิบเจ็ดตรงกันเลยยี่สิบเจ็ด อืมหลักกิโลน่ะยี่สิบเจ็ดกมยี่สิบเจ็ด
กมยี่สิบเจ็ดแม่นครับ
เริ่มต้นต้น
กมยี่สิบเจ็ด
กูคำแสนอยู่ไกลไปไหนกูคำแสน
อ๋ออยู่ออกจากนี่ไปหลายกิโลอยู่ครับ ขังขะพุ่นครับ
ทางขาวไปเถอะ
เกือบติดชายแดนพุ่นแหละชายแดนอ่าแถวบ้านด่านพุ่นแหละครับ แถวอ่า แถวกาบเชิงพุ่นแหละ ครับ
เชื่องไปยังไงเนาะเอาสุรินทร์เนาะเป็นนี่ของรัฐเนาะ
ไปสังขะครับ
สังขาเรารัฐไปยังไง
สังขะแล้วก็มีหม่อง ลัดเข้ากาบเชิงได้ยี่สิบกว่าโลนี่ครับ
เอาพี่พ่อไก่แล้วพ่อไก่ไปนั่น
บ่ไกลครับ
ขอวันนี้สิขอในอื่นบ่เนี่ย
ขอ อธิษฐานเอาเลยครับ
ขอตรงๆเลยแล้ว
มาขอตรงๆเลย
กำลังกำลังอยาก
แดดฮ้อนเลยกางห่มสีแดงให้เลยเนี่ย สาธุสาธุ
จุดหมดเลยบ่จุดจังไง
เอาเบิดเลยก็ได้ครับ
เอาหมดเลยเนาะ
ครับ ทั้งมัดเลย โค้งสุดท้ายแล้วรวยทุกคนรวยทุกคนงวดนี้ คุณจุดในหันก็ได้ด้วยหันครับ โอ้เจ้าของนี่ส่งไหนยิบตัวไหน
ขออยู่ในสูงเลย ขอลงในสูงเลยนะแต่ว่าของแห้ง
ใส่หยิบออกมาเบิ่งกันเลยตัวครับ
สองนี่นี่กับสอง เห็นปะอันนี้มันมัน
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
ตัวใหญ่
หยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา เออหยิบได้ครับหยิบได้ ใส่
สอง
โอ้ยสองอีหลีตัวนี้
สองนี่กับสองอันนี้สามมันสองสามเจ้าสอง สองหรือสามก็กันไม่รู้แต่ว่า เออตัวบักใหญ่
ตัวผมใหญ่เห็นเป็นตัวใด
สามหาเด้
จะไป
สามหา สามสามหา
อืม
อืมเจ้าเห็นตัวใด
ตัวบักใหญ่
เจ้าเห็นตัวใดตัวใหญ่
คือกันนั่นแหละ
สามห้า
ฟ้าน้ำแดงเจ้าเปิด
นั่นน่ะค่ะ
นี่เตียง ทั้งสองมันบ่
อันนี้สามนี่นอน
ครับ
อันนี้ก็ เออตัวนี้ค่ะจ้ะได้ละเลยมาตาย
สามห้าบ่
จ้ะ
สามห้าโอ้ยแม่นเราใหายสามห้าบ่งวดนี้
เมียน
ตาเซ่นี่ ตาเซ่จะมีแต่จัน หลักกิโลเมตรสิบล้าน หลักกิโลเมตรดวงวิญญาณให้โชคโอ้ยมื้อนี้เพิ่นได้ละกินเหล้าสาโทหลายเนาะมื้อนี้เนาะ เหล้าสาโทตั้งแต่เช้ามานี่เหล้าสาโทหลายแฮง ครับ
เดี๋ยวมาอยู่เรา
ถ้าถือก็เชื่อมา
คือจะเดี๋ยวมาอยู่งานนี้มันคือจ้า
อืม
มันรีบมาโพด
เผามาโพด
ให้คือให้เขาเถอะตามีเอ้ย
ตอน
ตาเต้เอ้ย ขอแต่ว่าให้เขาเถอะ
ยายยังสงสัยเลขในสมอยู่เนาะยายเนาะ
แม่น
นี่บองนี่บ่ผมก็เห็นอยู่คือกันนี่นี่
อืม
นี่เนาะ
แม่น
เห็นตัวไหนล่ะจ้า
เห็นเลขหาตัวเดียวนี่ เลขสามฟังผุนพ่อล่างๆนี่
แม่นบ่ชัดปานใด
บ่ชัดปานใดแต่เห็นแต่เลขหาชัด ผมเห็นแต่เลขหาครับ
บัดมามึงบัดนี้มันเป็น นั่นจะได้บัดนี้
เป็นจังไดหาลูกหลานชัดๆเลยหา
ให้ชัดๆแน่
เบิ่งชัดๆเบิ่งชัดๆ เล่งเบิ่งดีๆเล่งเบิ่งดีๆบัดหาเพิ่นให้สามโต ในสมนี่แหละของหมานนี่แหละ
แม่น
เบิ่งเบิ่งคักๆรถแม่สมเบิ่งเอา อันอันขาสองขา เนี่ย
ขาเขียวกับขาแดง
สามสองสามมาสองสามแตกอีกซ้ำ
ฮะ
สองสามแตกอีกซ้ำ
พอแต่เห็นปึ๊บแตกเลยบ่
จ้าแตกเลย
ใส่นี่บ่
นี่จ้านี่
ข้างหลังหุ่น
จ้า
สามสามสอง
ฮะ
แม่นบ่
สาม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 เด้
สามสามสองตี
บอสามสามเลยตองสาม
ต้องสามเลยบ่ครับ
ตองสามเลยนั่นน่ะแตกแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยสามสามโตเลยบ่
จ้า
อืม
แตกเลย
อืม สามสามสามเลย
จ้าสามสามสาม
สามสามลูกทูบเลขทูบมาจาก มาจากสารคาม
บรบือสารคาม
มาจากอำเภอบรบือ จังหวัดสารคามเนาะ มาเทอแรก
จ้า
อืมขอให้ถือขอให้ถือขอให้หมาน
เออขอให้มาเด้อ
ให้หมานครับ
มีจะได้
ต้องสามเลยครับอุ้ยหาอย่างได้เหล็กต้องเนาะ
จ้า
บ่ใครมีสำใดได้เหล็กต้องเนี่ย
แตกซ้ำแม่นั่นเนี่ยพูดเนี่ย เพิ่นให้อยู่ว่าเนาะ
ครับ
ลูกหลานเด็กขึ้นมาหา
ละถึงแล้วละจังเสียวเรา
ถึงแล้วสาโทยังมาถวายเพิ่น เออ เลขสามสามสามตองสามนะครับคุณผู้ชมน้องบรบือ ตองสามเลย
มีกับมีกับไฟบ่ค่ะ
กับไฟบ่บ่ดับหรอบ่นั่นที่เพิ่นมัดไว้น่ะ ลูกมาจากไสนี่ครับมาจากไส บรบือมานำกันนี่บ่
บ่ครับ
อ๋อ มาคนละหม่องแต่ อยู่บรบือคือกันมาคนละเทือ
เออผมเรียนไกลมาผมเลย มาหางานรถไถรถว่าเราที่ว่า
อ๋อ
หา หางานเกียรติงาน
หลายครับ
เชียงดวงน้ำเพิ่นเนี่ยเนาะ โจ้หมานนี่ก็
แม่นครับช่วงนี้แย่งกันออกแห้งรถไถนี่ขายถิ่มมือสองกันหลาย สาธุเด้อตาเซยายมีตาจันเด้อล้วงมาแล้ว หกสี่หก แม่นบ่เก่าเด้อผู้เล็กฟังผุนเก่าเด้อครับ
แม่นเนาะ
แม่นครับ
อันนี้หกด้วย
หกสี่เก่าครับ บรบือ สารคามสาธุสาธุ
ผมอยู่เกษตรช่วยเกษตร
อ๋ออยู่แถวเกษตร
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ของผมรถไถโอ้ไม่จุดเอารถ <laughs> บุญไฟมันมัน
หมานไผหมานมันครับ
อืม ตะกี้พกการลมหาปีเนี่ย ผมตัวเป็นผู้เทียม <laughs> อันเพิ่นมาขอเองไหมขอเทียมเองไหม
บ่ อืม
เจ็ดแปดงวดเรียกงวด
เจ็ดแปดงวด ถือบ่
ไม่
ไม่ไม่นี่ถือเจ็ดแปดงวดซ้อน
บ่มันได้งวดแรกนะเพิ่นบอกได้แล่นงตาลเนาะ
ตอนแร กนึกว่าเป็นยูเซนพูดเลย
บ่
เพิ่นโดนในเทียมเนี่ย
บ่ไปหรอก
บ่เคยว่าสิไปจุดที่อันนี้พอเนี่ยล่ะมีโครงการลม แต่เป็นของอาทิจันทร์ได้ห้าปีเนาะ
อ๋อ
ผมไม่นี่ปลายขาดหมดนี่ไม่ยืนต้นมันดำล่าอยู่อะมาเทียมมันขันบ่เสียมันของเหลือเสียก็ไม่เป็นมึงก็บอกว่าไม่แห้งตายปลายขาด โครงการนะ
เออ
สามกกแต่ว่ากกมันเปียเหมือนเรียกกกเดียว
อ๋อ
ไปจุดทั้งที่เราเพิ่นมาขอเทียมเลยเลยเทียม
โอ้
เทียมเจ็ดผมมาได้สุเทียเทียละหมื่นสองสามหมื่นเนี่ยมันเป็นลอตเตอรี่หลายมันแบบว่ามันมันคนหลายมัน
อันนี้อันนี้คนก็บอกขอเทียมเนี่ย
หรือว่ามันบ่ มันของจังซี่ที่ถ้าเพิ่นบ่ขอเฮาเองบ่ได้
แต่เพิ่นแต่เพิ่นบ่เก่าแม่นบ่
เพิ่นนี่มามันโดนกันติดกันตับโลดผู้ที่มามันเป็นอย่างนั้นมันเป็นจิตแต่ละคนบ่คือกัน
อืมครับ
จิตสิ่งนี้มันบอกว่าได้คือตัว เขาจะมาดัดแปลงก็บ่ได้ กันมาจุดตัวอย่างเพิ่นสิขอบอกเฮาเลยสั่นกันติดเลยขอว่าเฮาจะเอาบ่เอาแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดบ่เฮ็ด
อืม
มันจังเป็นได้ สิ่งนั้นมันสิเกิดสัมผัสในตัวเลย
ครับ
ผมนี่เป็นอันหนึงก็ที่เว้าคุยก็ว่าคุยว่าตัวเนาะสันผ้าเก่าบูจากดินจากดอนมาว่าถ้าไปเห็น ขอกันโลดอยากเปิดเผยตัวเอง
อืม
อันนั้นเพิ่นก็จะเปิดเผยตัวเองคน จะว่าเมสซี่จะว่าพระเราว่าใครมา
อืม
เราบ่เทียมให้เราว่าเราบ่มักเราบ่ซื่อเขาว่าเราวางนั่นน่ะเลยได้เฮ็ดเฮ็ดโดยบ่มีหยัง คนก็บ่บุญลงไป ถือก็ถือข้างคือกันแหละแต่ว่าผู้ว่าแต่ว่าผู้ว่าเป็นมันเอาทีหนึ่งสองเที่ยว
อยู่แถวใดครับ
ว่าไม่มันก็หลายปีแล้วมันเจ็ดแปดปีที่อยู่ สุวรรณภูมิ
สุวรรณอ๋อเลยครับ เห็นเลขบ่
อืม เพิ่นเฮ็ดมาดนไปแล้ว เพิ่นแต่เฮ็ดมาน่ะ
อุ้ยคนปีตะปีกายนี่
ปีที่แล้วครับ
ได้ยินข่าวตั้งแต่
ปีที่แล้วช่วงดำหน้าครับ
เห็นบ่ล่ะแม่
เนี่ยผู้สิได้มันเหลือเสียดีแต่มันเป็นของของเนี้ยโลก
แม่นครับ
ผมเห็นอยู่หันเขียนนะว่าเขียนมันเห็นสามแปดมันอยู่ข้างอยู่กลางกลางนี่เราเจ็ด
สามแปด
ว่ามันสามแปดยังสิแม่นจังไดอยู่กลางกลาง
อยู่ไสพอ
อยู่เจ็ดกับสองค่ากันอยู่เหลียวมั้งไงเนี่ย เจ็ดเจ็ดกับสองค่ากันมัน
โอ้ผู้ขาวลงบ่เห็น
ไปนี่นี่แม่เขียนนี่
นี่ดีนะ
ว่าทิ้นไปทิ้นมันดวงไปดวงมา
นี่นั่นขึ้นมือขึ้นแล้วนะ ครับ ขึ้นเป็นตัวเลขบ่เห็นเป็นตัวเลขบ่ เลขห้าบ่ครับ เห็นแต่เลขห้าบ่ มันมีแต่เลขห้าแล้วจะสิเอาหยังไปใส่ ตัวหนึ่ง เอาศูนย์บ่ อืม
แต่ว่ามันที่ว่าเห็นเป็นงานแต่จะฟ้อง
<laughs>
มึงจังหนึ่งก็คือจังหาเจ็ด
เป็นหา
จังหนึ่งก็คือสามหาสามสามหา
เป็นหาเจ็ดหาสามนี่บ่ อืม
เนาะ ตัวนี้ไงงาม
จ้ะ
เป็นหาเจ็ดหรือว่าหาสามนี่แหละเนาะในสมเนาะ
ไม่ได้หาเห็นชัด
แต่แมนแมนผมก็ว่าเลขหาแล้วผมก็ส่อง
มึงมึงมึงจังหนึ่งก็คือเด็ก สามหาสาม
หาสามหาเจ็ดเนาะ
หาเจ็ด
หน่วยนี่เนาะ เป็นหา
ใช้ใช้ร่องทายโทรศัพท์มา
เป็นหามันมันเบิ่งได้ซุหน่วยมันเบิ่งได้อยู่ครับ แต่ว่าผมมักนี่แหละมักเลขหาสามนี่แหละหาเจ็ดนี่แหละ
หากับอันเดียว
กันเบิดละบ่
มันมีตัวอันเบิดนะบ่มีหรอกว่าบ่อัน อันก็ขอให้มันถือเถอะ
คนสุรินทร์ทีวีนะครับสรุปหวยงวดประจำวันที่ หนึ่ง เมษายนนี้นะครับที่ทางช่อง YouTube นะครับคนสุรินทร์ทีวีได้ไปหามานะครับผม ก็คือเลขที่ อ่าไปหามาตอนแรกก็คือไปหาที่ไปหาปู่คำแสนนะครับ ปู่คำแสนไหมาตัวนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือ ศูนย์ ห้าเก้า แล้วก็แปดสองนะครับที่เลขขึ้นอยู่ข้างหลังนะครับของแอด Khon Surin TV นะครับที่ปู่คำแสนตบเนาะตบแล้วก็เลขขึ้นนะครับเป็นเลขศูนย์ห้าเก้าแล้วก็แปดสองนะครับคุณผู้ชมก็คงสิได้เบิ่งคลิปกันแล้วนะครับ อ่ะมื้อนี้เลยมาสรุปนะครับมาสรุปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี ได้ อ่าได้ชมกันนะครับผม แล้วก็มาทางนี้นะครับสาวน่านนะครับสาวน่าน ที่ไปแม่ จุฬามณีนะครับที่บอกว่าแม่จุฬามณีเขาสิงเนาะเพิ่นก็ได้ตัวนี้นะครับได้เลข ศูนย์อ่าได้เลขสี่ศูนย์นะครับเพิ่นให้ล่างตัวเดียวนะครับสี่ศูนย์ให้ล่างตัวเดียวนะครับสำหรับสาวน่าน คุณผู้ชมก็คงสิได้เห็นว่าเออนี่สาวน่านนี่มีมีมีให้เลขบนมาด้วยคือเพิ่นว่าเห็นห้าตัวเดียวเนาะเห็นหาตัวเดียวแล้วก็ สี่ศูนย์ล่างเลขบนก็คือเพิ่นว่าเห็นหาตัวเดียวนะครับก็ให้เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับเลขสาวน่าน นะครับที่ทางช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีได้ไปถ่ายทำมาหรือว่าได้ไปหามานะครับ แล้วก็ เลขที่ ที่ทางชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่อยู่ แถวแถวแม่จุฬามณีนะครับ ที่เขา ลงทุนกัน ทั้งหมู่บ้านก็คือเลขตัวนี้นะครับ ลงทุนกันทั้งหมู่บ้านถือว่าหาซื้อทั้งหมู่บ้านก็ว่าได้นะครับก็คือเลขห้า สามแปด ห้า สามแปด นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อสำหรับตัวเลขที่ ทางช่อง YouTube Khon Surin TV ได้ไปถ่ายทำนะครับผมคือว่ามาสรุปในช่วงโค้งสุดท้ายให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันนะครับ แล้วก็มาทางเลขของ อาจารย์ยานะครับอาจารย์ยาคนเฝ้าศาล งวดนี้เพิ่นก็ให้ ให้บ่หลายโตส่ำใดนะครับคือว่างวดที่แล้วนี่ถือว่าให้ศูนย์สามถือเต็มๆนะครับ งวดนี้เพิ่นมีเลขแค่นี้นะครับสำหรับเลขอาจารย์ยาคนเฝ้าศาลครับ คือเลขสองแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้า สองแปดศูนย์แล้วก็เจ็ดเก้านะครับตัวรองเพิ่นก็ให้มา สองเจ็ดกับสี่ศูนย์ส่วนด้านฝั่งนี้นะครับเป็นเลขลุงหมานนะครับเลขลุงหมานเนาะ เลขลุงหมานนี่ก็คือเพิ่นให้วิ่ง มีทั้งข้างบนข้างล่างเด้อครับเด้อนี่คือเลขลุงหมานนะครับชัดเจนเนาะนี่คือเลขอาจารย์ยาครับเลขอาจารย์ยาคนเฝ้าศาล นะครับ มีเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเนาะอ่ะลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ อ่ะลองเอาไปพิจารณาเบิ่งสำหรับเลขทางด่านแอด Khon Surin TV ได้ไปหานะครับผม ขอบคุณหลายๆสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามชมกันทางช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ แคปหน้าจอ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 อ่ะเห็นหมดทุกตัวบ่ครับ เห็นหมดทุกตัวเนาะ อ่ะโอเคแคปหน้าจอหนึ่งสองสามแคป หนึ่งสองสามแคป
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ